เรียนท่านผู้บริหารคณะครูโรงเรียนปลายทางที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้พบกับ Clinic Online Series ที่สี่นะครับในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนนะครับปัจจุบันก็ต้องยอมรับนะครับว่าเทคโนโลยีก้าวไกลไปมากนะครับ ซึ่งมันเป็นเทรนด์ของอนาคตนะครับถ้าเรายังช้าอยู่นะครับเราก็อาจจะ ล้าหลังกว่าเด็กด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีเทคโนโลยีที่ก้าวไกลแล้วนะครับเราก็ต้องเอาเทคโนโลยีเหล่านั้นนะครับมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนของเรานะครับซึ่งในการนำเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยผมแบ่งเป็นหัวข้อหลักๆนะครับไม่กี่เรื่องนะครับเรื่องแรกนะครับ เรื่องของระบบ Infrastructure นะครับหรือว่าโครงสร้างพื้นฐานนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับทุกโรงเรียนต้องมีความพร้อมนะครับเช่นในเรื่องของอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับซึ่งตรงนี้นะครับ ทางสำนักงานเขตพื้นที่นะครับเราก็ได้มีงบประมาณนะครับให้โรงเรียนจัดซื้อจัดจ้างอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับท่านก็ต้องไปดำเนินการตรวจสอบนะครับว่าความเร็วของอินเทอร์เน็ตของท่านเนี่ยเป็นไปตามสัญญาหรือเปล่านะครับในตอนที่ท่านท่านทำสัญญาเนี่ย อาจจะมีความเร็วที่ สามร้อยทับร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับท่านก็ต้องไปตรวจสอบว่ามันยังวิ่งที่ความเร็ว สามร้อยทับร้อยอยู่หรือเปล่านะครับถ้ามัน drop หรือว่ามันช้าลงไปเนี่ยเราก็ต้องให้ผู้ให้บริการนะครับมาแก้ไขนะครับเพื่อเป็น สิทธิประโยชน์ของนักเรียนทุกคนแล้วก็บุคลากรของ โรงเรียนของเรานะครับ ในเรื่องที่สองนะครับก็คือในเรื่องของอุปกรณ์แสดงผลนะครับซึ่งจะต้องมีที่ประจำ ห้องเรียนทุกห้องนะครับนั่นก็คือเรื่องของทีวีหรือโปรเจคเตอร์นะครับถ้าเป็นทีวีก็ต้องมีความเหมาะสมนะครับ นักเรียนสามารถที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับวางในตำแหน่งที่มีความเหมาะสมนะครับและสุดท้ายนะครับก็คือ device นะครับที่จะ เข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับ พี ซี นะครับหรือแม้กระทั่งแท็บเล็ตหรือมือถือของเราเองด้วยด้วยซ้ำไปนะครับ ตรงนี้นะครับคุณครูหลายท่านอาจจะมองว่าที่โรงเรียนเนี่ยไม่มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับจริงๆก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับ มือถือของคุณครูเองเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนได้นะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้นะครับอุปกรณ์เกือบทุกชนิดนะครับเราสามารถที่จะส่งภาพไปยังจอทีวีได้นะครับตรงนี้ก็อยากให้คุณครูนำมาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ในเรื่องถัดไปนะครับที่หัวข้อที่สำคัญนะครับก็คือในเรื่องของการบริหารจัดการนะครับก็อยากให้ท่านผู้บริหารนะครับช่วยนิเทศกำกับติดตามนะครับในการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนให้มากขึ้นนะครับท่านจะต้องมีคำสั่งนะครับในการนิเทศภายในที่ชัดเจนนะครับมี กระบวนการนะครับ ที่เป็นปัจจุบันแล้วก็ต่อเนื่องนะครับ อย่างน้อยก็ขอให้มีการ นิเทศภายในเนี่ยอย่างน้อยสักปีละสี่ครั้งนะครับหรือว่าสี่ quarter ด้วยกันนะครับท่านต้องให้ความช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆนะครับท่านก็ต้องไปตรวจสอบนะว่าอุปกรณ์เนี่ยมีการเสียหายอะไรหรือเปล่านะครับถ้ามีการเสียหายท่านก็ต้อง รีบดำเนินการนะให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยแก้ไขนะครับเพื่อที่จะ ให้นักเรียนของเราได้รับผลประโยชน์สูงสุดนะครับ สุดท้ายก็คือในเรื่องของคุณครูนะครับคุณครูก็ต้องมีแผนการสอนนะครับที่ในแผนการสอนนั้นก็ต้องมีใช้มีการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนให้มากขึ้น และคุณครูก็ต้องหาสื่อนะครับหรือว่าคอนเทนต์นะครับที่เหมาะสมกับนักเรียนของเรากับเนื้อหาที่เราต้องการ ใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่า สื่อนะครับมีเยอะมากนะครับในระบบอินเทอร์เน็ตนะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะครับคุณครูจะต้องเข้าไปเลือกไปหาไปช้อปปิ้งก่อนนะครับทำไมผมถึงเรียกว่าช้อปปิ้งนะครับเพราะว่าผมเปรียบเสมือนว่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยเปรียบเป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่นะครับมีสินค้าให้เราเลือกมากมายนะครับในอินเทอร์เน็ตก็เหมือนกันนะครับมีสื่อ มากมายนะครับเราจะต้องไปเลือกไปเฟ้นหาก่อนนะครับเราก็ต้องไปดูนะครับเข้าไปดูว่ามันดีไหมมันเหมาะสมไหมนะครับเมื่อมันเหมาะสมกับเนื้อหาหรือว่ากับนักเรียนของเราแล้วเราก็เลือกเอามาครับ แล้วค่อยนะครับนำมาบรรจุในแผนการสอนของเรานะครับเพื่อที่จะเอามาสอนนักเรียนของเราให้ตรงกับเนื้อหานั้นๆนะครับอันนี้ก็ต้องฝากนะครับว่าสิ่งที่สำคัญของคุณครูนะครับ ต้องเข้าไปเลือกไปดูก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับสำคัญเพราะว่าถ้าท่านนะครับจะไปเลือกไปหาในตอนที่ท่านสอนพอดีเนี่ยอาจจะเสียเวลานะครับหรือว่าอาจจะมีเนื้อหาบางอย่างที่ไม่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกก่อนต้องทำการบ้านไปก่อนนะครับเพื่อให้เหมาะสมกับเนื้อหาของเรานะครับอันนี้ก็ฝากให้ท่านคุณครูนะครับนำไปใช้ในเรื่องของ การใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนนะครับครับสำหรับซีรีส์ที่สี่นะครับในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนก็ต้องขอบคุณคุณครูและผู้บริหารนะครับที่ร่วมเข้ามารับชมนะครับก็ต้องฝากว่าเพื่อให้เห็นว่าท่าน ดำเนินการนะครับตามที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานะครับได้เน้นย้ำนะครับก็อยากให้ท่านนะครับตอบคำถามใน Google Form นะครับโดยที่เราจะมี คิว อาร์ Code ขึ้นให้นะครับท่านก็สามารถที่จะเข้ามาตอบแบบสอบถามนะครับเพื่อให้ทราบถึงการดำเนินการของท่าน ซึ่งหัวข้อคำถามของเราก็มีไม่มากนะครับมีเพียงแค่ห้าข้อเท่านั้นนะครับก็จะมีถามในเรื่องของระบบอินเทอร์เน็ตนะครับว่ามันเป็นอย่างไรนะครับมีความเหมาะสมเพียงใดนะครับในเรื่องของสื่อวัสดุอุปกรณ์นะครับมีความเพียงพอหรือเปล่านะครับ สื่อวัสดุอุปกรณ์ของท่านมีความเหมาะสมไหมนะครับ ในเรื่องของการกระบวนการนิเทศภายในนะครับว่าของท่าน มี คำสั่งที่ชัดเจนหรือเปล่า และมีการดำเนินการครบถ้วน ตามที่ ระบุไว้หรือเปล่านะครับ ก็อย่างน้อยนะครับ ปีละสี่ครั้งนะครับ หรือว่า quarter ละหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับว่าคุณครูในโรงเรียนของท่านเนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนนะครับ มากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ฝากให้ ท่านนะครับช่วยตอบแบบสอบถามให้เรานะครับ เพื่อเราจะได้เป็นข้อมูลนะครับในการนิเทศและก็ติดตาม แล้วก็ให้เป็นประโยชน์กับทาง คุณครูแล้วก็นักเรียนของสำนักงานเขตพื้นที่ การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขตห้าต่อไปนะครับครับขอขอบคุณครับ